รินทร์ท่านนิรันดร์ กัลยาณมิตรครับ
ครับท่านท่านเป็นพ่อเมืองของจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านให้เกียรติกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเป็นอย่างมากครับวันนี้ท่านมาร่วมงานกับเราด้วยนะครับการแสดงก็พร้อมแล้วนะครับในโอกาสนี้ ก่อนที่จะมีพิธีการมอบถังน้ำนะครับเราจะให้
โดยส่งสัญญาณบอกพญาแถนด้วยการจุดบั้งไฟอันเป็นปฐมบทแห่งฤดูกาลเพาะปลูก นับนับแต่นั้น ฝนฟ้าได้ตกต้องตามฤดูกาล สายน้ำ จงอภิบาลหล่อเลี้ยงปวงประชาทั้งแผ่นดิน จงผาสุกไพบูลย์ จากสายพิรุณ นี้เถิด
ก็ดีเราก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของพวกเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจนะครับภาคเอกชน องค์กรหน่วยงานต่างๆเนี่ยได้เข้ามา บูรณาการช่วยเหลือเราก็ได้มีการตั้ง ศูนย์เฉพาะกิจนะครับตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอท้องถิ่นตั้งทั่ว จังหวัดเลยทั้งสิบเจ็ดอำเภอนะครับแล้วก็มีแผนการแจกจ่ายน้ำ มีศูนย์แจกจ่ายน้ำประจำหมู่บ้านนะครับมีรถน้ำที่เราระดมทุกส่วนราชการหนึ่งร้อยยี่สิบสี่คันเครื่องสูบน้ำยี่สิบสี่คันนะครับมีรถที่บริการน้ำดื่มเฉพาะกิจเนี่ยนะฮะผมก็ขอไปที่กาชาดมา standby ไว้คันหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีของ ศูนย์ปภภาคนะครับเอามาอีกคันหนึ่งแล้วก็จะมีเครื่องรถที่สูบน้ำระยะไกลได้แพงมากคันละสี่สิบล้านเนี่ยก็มา standby ที่สุรินทร์ของเราขณะนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่สามารถสูบน้ำได้ประมาณสูงสุดได้ไม่เกินห้ากิโลเมตรนะครับ ระบบประปาหมู่บ้านที่ไหนที่น้ำมันแห้งเนี่ยก็ดึงมาเลยดึงจากแหล่งน้ำขนาด ใหญ่เนี่ยเอามาเติมได้เลยนะครับอันนี้มีประโยชน์มากอันนี้เราก็ดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่นะครับส่วนปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยเราก็ใช้ถังน้ำนี่แหละนะฮะครับเป็นเครื่องมืออย่างดีในเรื่องของการสำรองน้ำกินน้ำใช้ในในระหว่างที่ฝนฟ้าไม่ตกเนี่ยนะฮะเรา ปีนี้ที่ผมเรียนว่าค่อนข้างหนักเนี่ยเพราะว่าปีที่แล้วเราเจอฝนทิ้งช่วงสี่เดือนเต็มๆนะครับท่านคงจำได้นะโดยเฉพาะโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยแย่เลยนะฮะเจอฝนทิ้งช่วงแล้วก็มันไม่ตกอ่ะช่วงฤดูฝนฝนไม่ตกเพราะเราก็มาสมทบปีนี้ภัยแล้งอีกนะครับก็คาดว่า พฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยฝนฟ้าก็เริ่มจะตกขณะนี้ก็มีการทำฝนเทียมอยู่นะครับแต่ว่าความชื้นอากาศเลยมันไม่ได้มันไม่ได้ตามมาตรฐานฝนมันก็ตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ดีเมื่อสักสองสามวันเนี่ยมันก็มีตกลงมาให้เรานะครับก็พอชื่นใจชุ่มชื้นหน่อยผมก็คิดว่า เมื่อกี้แห่นางแมวแล้วน่าจะตกนะฮะเย็นนี้นะฮะก็ถือว่าวันนี้เป็นมงคลแล้วกันนะฮะคงจะโชคดีนะครับแล้วก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของธกสโดยเฉพาะโครงการในวันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งนะฮะที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นการช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับในการเรื่องของการประสบปัญหาภัยแล้งเราก็จะมีภัยธรรมชาติตลอดปีนะฮะก็เราก็ต้องช่วยกันอย่างนี้นะครับเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วทางกาชาดก็ส่งมาให้ผม ถังน้ำเช่นเดียวกันแต่ว่าส่งมาน้อยมากนะครับไม่ไม่ถึงสิบใบมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ทางธกสวันนี้เป็นโครงการค่อนข้างใหญ่เก้าสิบเก้าใบนะครับแล้วก็มีแผนการแจกจ่ายทั้งระดับหมู่บ้าน ตำบลอำเภอแล้วก็โรงเรียนวัดอะไรก็แล้วแต่ท่านมี list ของท่านรวมทั้งลูกค้าอะไรเงี้ยที่เป็นอยู่ในกลุ่มสาขานะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็อันนี้ก็ผมก็ขอเรียนว่าเป็นโครงการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ในเรื่องของระยะยาวเนี่ยเราคงจะต้องช่วยกันอีกอันนี้ ระยะเฉพาะหน้าเนี่ยก็เรื่องของถังน้ำเรื่องของการ เจาะบ่อบาดาลนะครับถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยเราคงจะต้องมาดูภาพรวมทั้งจังหวัดทั้งประเทศตรงไหนมีแหล่งน้ำมีลำน้ำสำคัญมีแม่น้ำสำคัญเป็นหลักเนี่ยเราก็คงจะต้องทำฝายหรือขุดลอกหรือเก็บกักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหาก็คงไม่เฉพาะภัยแล้งก็คงจะเตรียมเรื่องของอุทกภัยด้วยนะครับเพราะว่าบ้านเราก็เจออุทกภัยหนักๆมาเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับโดยเฉพาะธกสเป็นแม่งานหลักแล้วก็ทางส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับส่วนราชการทางท่านนายอำเภอก็ดีทาง ผู้บริหารท้องถิ่นก็ดีนะครับรวมทั้งพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะลูกค้าธกสเนี่ยนะธกสก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับก็คิดว่าได้เวลาสมควรนะครับผมก็ขออนุญาตปล่อยขบวนคาราวานรถบรรทุกน้ำในโครงการธกสรวมใจสู้ภัยแล้งณบัดนี้ครับขอขอบคุณครับ
กับกระบวนทานน้ำใจนะครับจาก พี่น้องชาวธกสและก็พี่น้องจังหวัดสุรินทร์ครับสู่
นะครับเป็น
พี่น้องในจังหวัดสุรินทร์ครับ
ทีมงานรถหน่วยพัฒนาชนบทนะครับอันนี้ก็จะออกไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับปัจจุบันธกสมีทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ หน่วยอำเภอนะครับกระจาย